สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตครับผมเครื่องมือ Sort ใน Word นะฮะ ถ้าเรามีรายชื่ออย่างนี้นะครับผม ผมมีรายชื่อจังหวัดอยู่นะฮะ มาที่แถบเครื่องมือ หน้าแรกหรือ Home ครับผม ตัวนี้เลยครับผม มีอยู่แล้วนะฮะ แต่ละเราอาจจะไม่ค่อยได้มาคลิกกันนะฮะ Sort นะครับผม คลิกปั๊บนี่ครับ จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างนะครับ บอกว่า sort อะไรเอ่ย sort paragraph ตรงนี้นะครับผมด้วย text นะฮะ ถ้าบอกว่าอยากจะเรียงจากน้อยไปมากนะครับ จากจากตัว Z นะฮะปุ๊บกดนี่ครับนะขึ้นมา อันนี้คือจากตัวเลขนะครับผม แล้วก็มีการ sort นะฮะ จะ sort ด้วยอะไรนะครับ sort เป็น heading sort ด้วย number เนี่ยนะครับผม อันนี้เป็น paragraph เลยครับ เลือกเป็น number นะฮะ เรียงนะครับ number ปุ๊บนี่ครับหนึ่งถึงเท่าไหร่เลยนะฮะ ได้เลยนะครับผม อีกอันนึงครับ นี่ผมลบทิ้งก่อนนะฮะ สมมติเรามีข้อมูลเป็น Excel เป็นตารางนะครับผม เรา copy ตารางมานะครับ กลับมาที่ Word นะครับผม เราก็วางนะครับผม ปุ๊บ เป็นตารางนี้เลยใช่ไหมฮะ อันนี้ก็มีหลายหัวข้อนะครับผม เราลองมาดูนะฮะ เราเลือกตารางนี้นะครับ ทำซอสเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้จะมีนี่ครับ เลือกตามหัวตารางเลยครับผม เอาเป็นชื่อจังหวัดนะครับ เป็น text นะฮะ จาก หอคู่ขึ้นมาก่อนนะครับ ปุ๊บ นี่ครับ อุบลขึ้นมาก่อนแล้วเห็นไหมฮะ เราซอสอีกนะครับผม สมมติว่าเราจะซอสนะครับ เป็นพื้นที่นะฮะ เอาพื้นที่ number นะฮะ จาก น้อยไปหามากนะครับ ปุ๊บ นี่ครับ สมุทรสงครามนะ น้อยสุดนะครับผม ภูเก็ต นนทบุรีนะฮะ หรือนะครับผม เราจะซอสนะครับ อ่า เป็นตัวอันดับนะฮะ อันแรกเลยนะครับ number จาก น้อยไปหามาก หรือมากมาหาน้อยก็ได้นะครับ กดปุ๊บ เรียบร้อยนะฮะ หรือจะซอสต่อเนื่องกันก็ยังได้นะครับ อย่างเช่นว่า เราต้องการซอสเอาเรื่องของชื่อจังหวัดก่อนนะฮะ ให้เรียงนะครับ กอไก่ฮอคู่นะครับ แล้วนะครับ ตามพื้นที่นะครับผม อ่า อีกทีหนึ่งนะครับ ปุ๊บ นี่ฮะ ก็จะเป็นกระบี่กรุงเทพก็เรียงนี้ครับ จากน้อยนะครับ ขึ้นมานะฮะ จากมากลงมาอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือทำได้เลยนะครับผม อยากให้ลองใช้ดูนะครับผม ตัวซอสนะครับใน Word ครับ